ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกส่งเขาไปกินข้าวในคุก ฉินเลี่ยที่กำลังประชุมอยู่จู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาปลายสายคือฉินสวีซึ่งให้เขาไปที่สถานีตำรวจเพื่อรับโจโจกลับไป ฉินเลี่ยนึกว่าตัวเองฟังผิดไปเสียด้วยซ้ำเขายกมือบอกผู้ช่วยแล้วลุกออกจากห้องประชุมไปเลย จากนั้นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากฟังคำอธิบายของฉินสวีแล้วฉินเลี่ยก็เงียบไปเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและสงสัยว่าเขานั้นฟังผิดไปหรือเปล่า โจโจหลอกคนให้ไปสถานีตำรวจเพื่อแลกเงิน เธอหลอกใคร แล้วแลกเงินอะไร เขานิ่งไปครู่หนึ่งและไม่รู้จะพูดอะไรออกมา ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ เขารีบไปยังสถานีตำรวจทันทีที่วางสายทันทีที่เขามาถึงก็มีรถอีกคันหนึ่งตามเข้ามาพอดี เขามองไปที่รถคันนั้นและเห็นชายคนหนึ่งลงมาจากรถทันใดนั้นเขาก็ชะงักลงทันที เมื่อเห็นว่าเป็นฉินเลี่ยเย่หลิงเฟิงก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันเขาชำเลืองมองไปที่สถานีตำรวจราวกับว่าจะนึกอะไรบางอย่างได้และใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจมากกว่าเดิม อย่าบอกนะว่าเป็นอย่างที่เขาคาดไว้จริงๆชีหัวจิ้งจอกคนนั้นถูกโจโจล่อให้มาที่นี่ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆก็บอกได้อย่างเดียวว่าโจโจช่างทำได้ดีมาก ที่ผ่านมามีแต่ชีหัวที่คอยเอาเปรียบคนอื่นไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะต้องมาตกม้าตายช่างน่าสนใจจริง ฮ่าฮ่า ทั้งสองคนมองหน้ากันและในไม่ช้าทั้งคู่ก็หลบตากันแล้วเดินเข้าไปข้างใน ทันทีที่เขาเดินเข้าไปเขาก็ได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญของชีหัวเจ้าหัวโล้นน้อยลุงไม่ใช่คนร้ายจริงๆในห้องสืบสวนชีหัวมองไปที่โจโจด้วยใบหน้าที่ซีดราวกับไก่ต้ม และตำรวจหญิงก็ได้เตือนเขาว่ากรุณารักษาความสงบด้วยค่ะ เมื่อพูดจบเธอก็หันไปมองโจโจที่กำลังนั่งกินมันฝรั่งทอดอย่างอร็ดอร่อยอยู่และแววตาของเธอก็ค่อยๆอ่อนโยนลง จากนั้นก็ยกน้ำไปให้เธอหนึ่งแก้วพลางพูดอย่างนุ่มนวลว่าค่อยๆกินไม่ต้องรีบ ขณะที่เธอพูดนั้นเธอก็จ้องไปที่โจโจอีกครู่หนึ่ง เธอไม่คิดมาก่อนเลยว่าประธานฉินผู้เย็นชาคนนั้นจะมีลูกสาวที่น่ารักขนาดนี้ โจโจเงยหน้าขึ้นและยิ้มให้เธอลักยิ้มปรากฏบนแก้มที่นุ่มฟูทั้งสองข้างก่อนจะพูดอย่างอ่อนโยนว่าขอบคุณพี่สาวมากค่ะ น้ำเสียงที่ออดอ้อนนั้นทำให้หัวใจของทุกคนละลายในทันทีโดยเฉพาะตำรวจหญิงคนนั้นที่ตกหลุมรักหนูน้อยเข้าเต็มๆและเมื่อเธอหันไปมองฉีหัวสีหน้าของเธอก็ดูแย่กว่าเดิมสารภาพมาเธอยอมรับมาเสียดีๆว่านายได้ลักพาตัวเด็กไปกี่คนแล้ว ผมเปล่านะครับชีหัวนั่งด้านหลังเก้าอี้และพูดด้วยความสิ้นหวังเขาไม่คาดคิดเลยสักนิดว่าข้าวที่หนูน้อยบอกจะเลี้ยงเขานั้นแท้จริงแล้วคือข้าวในคุก หนูน้อยแรงเยอะมากเขายังไม่ทันได้ตั้งตัวก็ถูกลากเข้ามาที่นี่แล้ว เขามองหนูน้อยที่นั่งแกว่งขาเล็กๆที่กินขนมอย่างอร็ดอร่อยแถมยังมีคนยกน้ำมาให้ซึ่งเธอได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าเขาเป็นหมื่นเท่าเลยก็ว่าได้เขาจึงพูดอย่างเสียใจว่าเจ้าหัวโล้นน้อยลุงไม่ใช่แก๊งค้ามนุษย์จริงๆหนูรู้จักเย่หลิงเฟิงไม่ใช่หรือลุงเป็นเพื่อนของเขา หนูรู้ค่ะ โจโจพยักหน้าซ้ำๆโดยที่อีกฝ่ายคาดไม่ถึง ชีฮัวจึงรู้สึกประหลาดใจมากถ้าอย่างนั้นหนูพาลุงมาที่สถานีตำรวจทำไม โจโจพูดออกไปตรงๆเพราะคำที่ลุงพูดนั้นเหมือนกับแก๊งค้ามนุษย์ที่หนูเจอแม้แต่น้ำเสียงก็ยังเหมือนกันเลยหนูเลยอยากรู้ว่าถ้าหนูพาลุงมาที่นี่หนูจะได้เงินหรือเปล่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคงจะหมดหวังแล้ว เธอมองเขาจากหัวจรดเท้าอย่างเสียใจพร้อมกับเผยแววตาที่รังเกียจออกมาอย่างชัดเจนหัวหน้าแก๊งค้ามนุษย์นั่นยังมีค่าตั้งสามแสนหยวนแน่ไม่คิดเลยว่าลุงจะไร้ค่าขนาดนี้ แถมยังต้องควักเนื้ออีกด้วยฉินเอ๋อเดินเข้ามาและพูดด้วยท่าทางที่ไม่พอใจมาที่นี่ก็ต้องเสียค่าน้ำมันไม่น้อยเลยด้วย ถูกต้องโจโจพยักหน้าอย่างจริงจังมองไปที่ฉีหัวและพูดเสียงดังว่าตัวขาดทุน ฉีหัว ตั้งแต่เล็กจนโตขนาดนี้เขาเพิ่งเคยถูกคนอื่นเรียกว่าตัวขาดทุนเป็นครั้งแรกและเขาก็ไม่พอใจอย่างแน่นอนใครบอกว่าฉันไร้มูลค่าค่าตัวของฉันแพงจะตายไป เขาถูกจัดอยู่อันดับต้นๆของเว็บมืดที่มีมูลค่านับพันล้านหยวนเลยทีเดียว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็เชิดคางขึ้นอย่างภาคภูมิใจและคำรามออกมาอีกครั้งแต่ส่งฉันมาที่นี่หนูไม่มีทางได้เงินหรอก ถ้าอย่างนั้นหนูต้องไปรับที่ไหนล่ะโจโจถามอย่างคาดหวัง แน่นอนว่าฉีหัวไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเห็นว่าหนูน้อยมีความอยากรู้อยากเห็นเขาพูดต่อหนูต้องไปสถานที่หนึ่งกับลุงลุงจะพาหนูไปแลกเงินที่นั่น โอโจโจพยักหน้าเบาๆแล้วมองไปทางตำรวจหญิงที่อยู่อีกด้านทันที พร้อมกับฟ้องอย่างไม่รีรอว่าพี่สาวนี่ขนาดอยู่ที่สถานีตำรวจเขายังจะล่อลวงหนูไปที่อื่นอยู่เลยค่ะ ตอนนี้มีหลักฐานชัดเจนแล้ว เขามีมูลค่าสามแสนหยวนแล้ว ด้านนอกประตูเย่หลิงเฟิงกุมหน้าผากของเขาอย่างเอือมระอาเขาทนดูความโง่เขลาของชีฮัวไม่ได้อีกต่อไปจึงผลักประตูและเดินเข้ามา ฉินเลี่ยก็ตามเข้ามาด้วยเช่นกัน เมื่อได้ยินความเคลื่อนไหวทุกคนก็มองไปทางเสียงนั้นและเมื่อเห็นพวกเขาโจโจก็รีบวางขนมลงจากนั้นก็กระโดดลงจากเก้าอี้อย่างคล่องแคล่วก่อนจะรีบวิ่งไปกอดขาฉินเลี่ยพร้อมกับเรียกเขาอย่างอ่อนโยนคุณพ่อ ฉินเลี่ยพยักหน้ารับเบาๆและก้มตัวลงไปอุ้มหนูน้อยขึ้นมาและมองไปทางฉีฮัวอย่างไร้ปราณี ฉีฮัวรับรู้ถึงสายตาของเขาทันทีจึงหันไปมองใบหน้าของเขาไม่ได้เหมือนกับตอนที่พูดเล่นกับโจโจเมื่อครู่นี้และแววตาของเขาก็ดูจะระแวดระวังตัวมากขึ้น ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาคนนี้อันตรายมาก เขาชำเลืองมองฉินเลี่ยไม่นานก่อนที่จะประเมินเขา ฉินเลี่ยก็มองเขาเช่นกันจนสุดท้ายสายตาของเขาก็ไปสะดุดที่กุญแจมือเสือที่เอวของเขาทันใดนั้นดวงตาของฉินเลี่ยก็มืดลงทันที ขณะนั้นเองฉินสวี่ก็เดินเข้ามาและพาคนคนหนึ่งเข้ามาด้วยซึ่งนั่นก็คือคนที่ถูกโจโจเตะกระแทกกำแพงเมื่อครู่นั่นเอง มาแล้วหรือเขาพยักหน้าให้ฉินเลี่ยเล็กน้อยจากนั้นก็จ้องไปที่เย่หลิงเฟิงฉีหัวและว่านหลางก่อนจะชะงักไปและพูดขึ้นว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเชิญพวกคุณกลับบ้านได้ครับ เมื่อพูดจบเขาก็ส่งคนที่เขาจับอยู่ตอนนี้ให้กับพวกเขาไปด้วย ว่านหลางรับพ่อค้ายาคนนั้นมาและจับเขาเอาไว้ก่อนจะเดินตามเย่หลิงเฟิงออกไปด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่า ฉินสวี่ที่ยืนอยู่ก็เอียงตัวหลีกทางให้พวกเขาเดินผ่านไปจากนั้นก็มองฉินเลี่ยก่อนจะพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำนายมากับฉัน เสี่ยวเอ๋อดูแลโจโจด้วย ความหมายของเขาคือไม่ให้โจโจตามไปด้วย เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเลี่ยก็ก้มลงมองไปที่โจโจหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็วางเธอลงก่อนจะลูบศีรษะโล้นๆของเธอพร้อมกับพูดอย่างอบอุ่นว่ารอพ่อเดี๋ยวนะ ได้ค่ะโจโจพระพริบตาพลางโบกมืออ้วนๆกับให้เขาแล้วนั่งรออย่างเชื่อฟังบ่งบอกให้รู้ว่าเธอจะไม่วิ่งไปวิ่งมา เมื่อเห็นเช่นนั้นฉินเลี่ยก็เดินตามฉินสวี่ไปที่ห้องหนึ่ง ทันทีที่ประตูปิดลงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็จางลงเช่นกัน ฉินสวี่หันไปมองเขาก่อนที่จะขมวดคิ้วกุญแจมือมังกรที่นายให้ฉันดูเมื่อครั้งก่อนเป็นของเย่หลิงเฟิงหรือ ใช่ฉินเลี่ยไม่ได้ปิดบังเขาและยังพูดเสริมว่ารวมถึงกุญแจมือมังกรอันเล็กของโจโจด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้รูม่านตาของฉินสวีก็หดลงเล็กน้อยและเต็มไปด้วยความตกตะลึงจากนั้นการแสดงออกของเขาก็ดูซับซ้อนไปทันที และด้วยท่าทางนี้ของเขาฉินเลี่ยจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ สุดท้ายเขาก็พูดเพียงว่าต่อไปก็อยู่ให้ห่างจากเขาหน่อยก็แล้วกัน ทว่าฉินเลี่ยกลับส่ายศีรษะห่างไม่ได้ จากนั้นเขาก็เล่าความลับทั้งหมดให้เขาฟังและมันแทบจะทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น เย่หลิงเฟิงคือพ่อแท้ๆของโจโจ อะไรนะ ชินสวี่รู้สึกตกใจกับคำพูดนี้เป็นอย่างมากดวงตาของเขาเบิกกว้างนี่เป็นครั้งแรกที่ควบคุมตัวเองไม่ได้และถามซ้ำโดยไม่รู้ตัวนายพูดว่าอะไรนะ เขาคิดว่าตัวเองได้ยินผิดไป ฉินเลี่ยจึงพูดย้ำอีกครั้ง หลังจากที่แน่ใจว่าเขาฟังไม่ผิดฉินสวีก็ถึงกับสำลักน้ำลายจนพูดอะไรไม่ออกและเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำฉินเลี่ยถึงได้ยืนกรานที่จะตรวจสอบเรื่องนี้มาโดยตลอด เรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉินเลี่ยมองไปที่เขาและถามอย่างช้าๆว่าพี่รองถึงขั้นนี้แล้วพี่ยังไม่ยอมบอกประวัติของเย่หลิงเฟิงให้ผมรู้อีกหรือ